สนับสนุนโดย SST AUTO PARTS โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน เอฟ บี แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
ดัคแฮมส์ keeps you moving.
สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับรายการคุยกับช่างคุยเรื่องรถกับช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับทุกวันจันทร์ครับเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับหรือเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับรถยนต์นะครับเราจะมาพูดคุยกันในรายการคุยกับช่างทุกวันจันทร์นะครับและวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สหสินไทยยนต์นะครับหรือ SST AUTO PARTS นะครับมีอะไรน่าสนใจใน SST AUTO PARTS นะครับพลาดไม่ได้เลยนะครับแต่ช่วงนี้นะครับใครอยากติดตั้งระบบแก๊ส แอล พี จี ในรถยนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ เอ็ม พี ไอ หรือระบบ Direct Injection นะครับยุโรปแก๊สจะแนะนำชุดแก๊สชุดไหนติดตามในช่วงช่างแนะครับ
ครับสวัสดีครับ ผมวุฒิยุโรปแก๊สต้องขอขอบคุณกับทางลูกค้าที่ติดต่อทางเรามานะครับผม จาก สองครั้งก่อนนะครับเราแนะนำชุดไปเป็นชุด Direct นะครับ วันนี้นะครับทางยุโรปแก๊สเองเนี่ยทางเราภูมิใจนำเสนอเป็นชุดที่ในตลาด ทุกยี่ห้อไม่มีใครมี อันนี้เรากล้าพูดเลย นะครับก็จะมีอยู่ ยี่ห้อเดียวคือยุโรปแก๊สที่ทำออกมาคือเป็นรุ่น Superior ชุดนี้มีความโดดเด่นยังไงมีความต่างยังไงทำไมยี่ห้ออื่นไม่มียุโรปแก๊สเองเนี่ยมีรุ่น Superior ก็คือรุ่นที่มีการใส่ตัว Timing Advance คำสั่งการจุดระเบิดล่วงหน้าเราสามารถปรับองศาการจุดระเบิดปรับองศาไฟนะครับของเครื่องยนต์ได้ด้วย อ่านี่คือเทคโนโลยีสูงสุดไม่ว่ายี่ห้อไหนในในตลาดแก๊สนะครับยังไม่มีใครทำ มีแต่ยุโรปแก๊สที่ทำนะครับชุด Superior เนี่ยสามารถติดตั้งกับรถรุ่นไหนได้บ้างก็เราเน้นเลยว่า Toyota Honda นะครับ Toyota Altis Camry ได้หมด Honda City Civic ซี อาร์ วี นะครับ Accord ได้หมด Mitsubishi ก็เป็นพวก Attrage นะครับติดได้ อ่าหลายๆรุ่นครับหลายๆรุ่นซึ่งถ้านอกเหนือจากนี้ไปเนี่ยต้องบอกว่าติดต่อทางเรามานะครับสนใจยังไงเนี่ยทักหาเราทางเพจเบอร์โทรด้านล่างได้นะครับผมเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยจะเป็นชุดแก๊สรุ่นไหนที่จะมาแนะนำเนี่ยเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับ
ยุโรปแก๊สมีชุดแก๊สรถยนต์ สิบสาม ชุดที่น่าสนใจนะครับ เลือกให้เหมาะกับรถของท่าน หรือถ้าท่านยังไม่ทราบนะครับ ให้สอบถามตัวแทนจำหน่ายยุโรปแก๊สทั่วประเทศครับ ช่วงนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เอส เอส ที Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊ส ไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศ ดักแฮม Keep you moving สหสินไทยยนต์มีอะไรอัปเดตบ้าง มีอะไรตัวไหนน่าสนใจบ้าง ติดตามช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยไทยพัฒนาประกันภัย เครือข่ายทั่วไทย มั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่า ศูนย์การค้าเพื่อชุมชน
ดักแฮม keeps you moving.
วันนี้ช่างดลอยู่ที่ เอส เอส ที Auto Parts นะครับ เมื่อครั้งก่อนนะครับมาเยี่ยมเฮโอที่ เอส เอส ที เนี่ยนะครับยังเห็นสินค้าไม่เยอะมาก วันนี้นะครับมาอัปเดตนิดนึงว่าสินค้าเฮโอมีอะไรเพิ่มบ้าง แต่แน่นอนครับ packaging สวยมากเลย วันนี้ไปคุยกับเฮโอกันครับ สวัสดีครับเฮโอครับ
ครับสวัสดีครับพี่ดนครับโอ้โห
มีอะไรใหม่ๆบ้างเฮโอแนะนำนิดนึงครับครับ
โอ้โหเยอะเลยครับวันนี้วันนี้เยอะเลยก็มีทั้งของชิ้นเล็กชิ้นใหญ่
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆไล่กันก็เริ่มต้นด้วยนะครับก็จะมีอ่ามีฝาหม้อน้ำนะครับที่เป็นที่ยอดฮิตของเรานะครับมีฝาหม้อน้ำก็จะเป็นฝาหม้อน้ำที่อันนี้ทำให้
ครับ ครับ
ผู้บริโภคสะดวกขึ้นก็คือว่าสมัยก่อนก็คือ
อืม
อ่าหน้าร้านเขาอาจจะขายกันแบบเหมือนไม่ได้มีแพคเกจจิ้งอันนี้ก็คือสามารถหยิบออกไปได้เลย
ครับ อ่าครับ อื
นะฮะโหงั้นก็สะดวกสบายนะครับ
ม ใช่ครับใช่ครับ
ก็หน้าร้านก็สามารถจะเอาไปขายได้ง่ายๆครับ
ห้า
ครับผมแล้วก็มีพวกกลุ่มลูกลอยนะครับกลุ่มลูกลอยเนี่ยก็ลูกลอยก็ภูมิใจเสนอราคาดีด้วยแล้วก็คุณภาพก็ดีด้วยนะครับของแบรนด์
ครับ อืม ครับ
เอส เอส ที เราเอง
อืมครับ
นะครับตัวนี้ก็เริ่มขายดี
ครับ
ครับแล้วก็มามากลุ่มพวกช่วงล่างนะครับพวกปีกนกนะครับตัวนี้เราก็มีหลายโมเดลมากขึ้น
ครับ
นะฮะมีหลายโมเดลมากขึ้นแล้วส่วนพวกกระป๋องนะครับกระป๋องพักน้ำกระป๋องฉีดน้ำฝนกระป๋องฉีดน้ำฝนมีมอเตอร์ไม่มีมอเตอร์อะไรอย่างนี้เรามีหมดเลย
ครับ อ่ากองโซล่าวีโก้
นะครับ กองโซล่าก็มีนะครับผมอันนี้ก็
อืมครบเลยครับ
แนะนำเลย
ครับเฮโอเนี่ยไม่ได้ขายเฉพาะในเมืองไทยอย่างเดียว
ครับใช่
ขายแบบส่งออกด้วย
ใช่ครับผม
ผลิตในบ้านเรา
ครับ
ตีตา Made in Thailand แต่ส่งออกทั่วโลกเลย
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
นะครับตอนนี้ได้รับความนิยมประเทศไหนบ้างครับเฮโอและเป็นสินค้าประเภทอะไรครับ
ครับ ครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นสินค้าประเภทช่วงล่างแล้วก็ส่วนประกอบชิ้นเล็กๆนะครับเพราะว่า
ครับ ครับเฮโอ
กลุ่ม สินค้าของเราเนี่ยจะมีความชำนาญนะครับเกี่ยวกับพวกชิ้นสินสินค้าเครื่องเหล็กและสินค้าชุดเล็กๆ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็สิ่งที่สินค้าของเราเนี่ยออกไปมากที่สุดก็เป็นกลุ่มตะวันออกกลางนะครับตะวันออกกลางเพราะว่าตะวันออกกลางเนี่ยจะค่อนข้างจะเชื่อถือในคุณภาพของสินค้าไทย
อืมครับ ครับ
นะครับตะวันออกกลางแล้วก็โซนเอ่ออเมริกาใต้นะครับ
ไม่ได้เชื่อถือสินค้าใครอย่างเดียวเชื่อถือแบรนด์
ครับ
เอส เอส ที ด้วยเพราะว่า
ใช่ใช่
เฮโอ เนี่ยเป็น generation ที่สอง
ใช่ครับผม
นะครับ ที่ทำมาเนี่ยรวบรวมอายุแล้วกี่ปีครับ
โอ้ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อเลยหกสิบปีนะครับที่ที่ที่เปิดมาแล้วนะครับ
ใช่ นี่นะฮะ นี่นะฮะคือมั่นใจได้นะครับ
ครับ
เฮโอรักษามาตรฐานจนถึงปัจจุบัน
ใช่ครับ ครับผม
นะครับ เป็น gen ที่เฮโอดูแลแล้วนะครับ
ครับ
กับซอฟฝนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไหล่เนี่ยได้มาตรฐาน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่งออกได้ทั่วโลกเลย เราชื่นชมนะคนไทยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
มีสินค้าดีๆออกสู่จำหน่ายสู่ตลาดโลกครับ และแน่นอนนะครับ เอส เอส ที Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์เนี่ย เปิดตลาดยังต่างประเทศ ทางตะวันออกกลางนะครับ ทางโซนเอเชีย อาเซียนต่างๆนะครับ ทำคนเดียวไม่ได้แน่ เฮโอต้องมีผู้ช่วยคนสำคัญอีกหนึ่งท่านนะครับ อาซอฝนนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาซอฝนกันครับ
ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับอยากให้ซอฝนพูดถึงการไปทำการตลาด หรือว่าเดินทางไปยังต่างประเทศเนี่ย ไปเปิดตลาดสำหรับ เอส เอส ที Auto Parts เนี่ย มีประเทศอะไรบ้างครับ
ใช่ค่ะ ก็ในส่วนที่เรานะคะ ก็ฝนเองเนี่ยก็ได้มาช่วยในมุมของการตลาดนะคะ
ครับ
โดยหลักๆเนี่ยเราก็จะไปที่ดูไบค่ะ
ครับ
แล้วที่ล่าสุดเนี่ยที่เราไปมาก็คือซาอุดิอาระเบีย
อืม
นะคะ
ครับ
ในกรณีที่เราเนี่ยไปออกบูธที่ดูไบเนี่ย
ครับ
ลูกค้าไม่ได้มีแค่เฉพาะในกลุ่มดูไบเท่านั้น
อืม ครับ
ค่ะ แต่ก็จะมาจากหลากหลายประเทศในประเทศใกล้เคียงด้วย ยกตัวอย่างเช่นมาจากทั้งซาอุจอร์แดน
ครับ
อิรัก อิหร่าน เยเมน
อืม
ลูกค้าในบริเวณรอบประเทศในกลุ่มนี้ค่ะมาหาเราที่บูธด้วยเหมือนกัน
ครับ ก็เหมือนกับว่าดูไบเนี่ยเป็น center เลย
ใช่ค่ะ
นะครับเป็น ส่วนหนึ่งที่เราไปออกบูธที่ดูไบแล้วก็ได้ลูกค้าเพิ่มเติมทางตะวันออกกลาง
ใช่ ใช
หลายประเทศเลยนะครับ
่ ใช่
มีความยากง่ายยังไงบ้างครับซอที่เราไปเจาะตลาดซาอุครับ
ค่ะคือช่วงแรกเราก็คิดว่ามันก็น่าจะยากเหมือนกัน
ครับ
เพราะว่าไม่รู้ว่าตลาดเป็นยังไง
ครับ
แต่ทีนี้เนี่ยเราก็เลยไปออกบูธกัน ไปสำรวจกันว่าลูกค้าของซาอุเนี่ยให้การตอบรับเป็นยังไงบ้าง
อืม ครับ
แล้วปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
ครับ
ลูกค้าเนี่ยค่อนข้างชอบผลิตภัณฑ์ Made in Thailand ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์จากคนไทย
อืม ครับ
นะคะ ลูกค้าเนี่ยรู้สึกว่าประเทศไทยเนี่ยมีความเป็น friendly มีความเป็นมิตรนะคะ
ครับ อืม
แล้วก็ให้การบริการที่ดี มีน้ำใจด้วยรอยยิ้มนะคะ
ครับ
ไม่เพียงแต่กลุ่มประเทศอาหรับนะคะ ของเราเนี่ยก็ยังมาถึงโซนเอเชียด้วย โดยเฉพาะกลุ่มประเทศศรีลังกา ก็มีลูกค้าที่สนใจ เอส เอส ที Auto Parts เยอะมากอยู่เหมือนกันค่ะ และรวมถึงไปยังโซนแอฟริกาด้วยเหมือนกันนะคะไปถึงอเมริกาด้วยเหมือนกัน
โอ้ครับ โอ้โห
เป็นอเมริกาใต้นะคะล่าสุดที่เราเปิดตลาดไป
ต้องบอกเลยครับว่า อะไหล่ฝีมือคนไทยเนี่ย ดังไกลทั่วโลกนะครับจำหน่ายได้ทั่วโลกเลยนะครับนี่คือมาตรฐานของสินค้าไทยนะครับอ้าวเดี๋ยววันนี้ขอบคุณซอก่อนนะครับเดี๋ยวไปคุยกับเฮียโอต่อครับขอบคุณมากครับซอครับอ่ะแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกครับเฮียโอ
ครับผม ช่วงนี้อาจจะน้ำท่วมนะครับอาจจะก็มี
อ่าใช่ใช่ใช่
ชุดยกสูงนะครับผมก็มีชุดยกสูงชุดง่ายๆเพราะว่าบางทีเนี่ยแค่
อื มครับ
ช่วงหน้าฝนเนี่ยอยากแค่ให้มันสูงขึ้นสักสองนิ้วสามนิ้วเนี่ยก็ใส่ปุ๊บแล้วก็เรียบร้อยเลยหมดฝนก็ถอดออกครับผมก็ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะใช่ครับไม่ได้ติดคอมาไม่อะไรเลย
ใช่ ให้ช่างใส่ใช่ หมดหมดฝนก็ถอดออกใช่ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรใช่ ครับครับ
ครับครับผม
ตอนนี้เฮียโอกระบะยุค
ครับ
เก้าสิบกำลังได้รับความนิยม
โอ้ใช่ ใช่เลยครับ
เฮียโอยังมีอะไรของยุค
มีครับ
เก้าสิบ อยู่ไหม
มีครับอย่างพวก Mighty X อย่างเงี้ยก็ยังมีนะ
อ่า
Toyota Mighty X
อีซูซุ
อ่าพวก Big M นะครับอ่าหรือว่าจะเป็น
อ่า
Isuzu อ่าที
อืม
เอส อาร์ รุ่นเก่านะครับก็ยังมีหรือบางทีก็เก่ากว่านั้นพวก
ใช่ใช่ใช่
Toyota อาร์ เอ็น ก็ยังมีบ้างนะครับ <laughs> ยังมีบ้างนะฮะแต่ก็ก็ก็อาจจะมีไม่ครบแต่ก็ค่อนข้างมีอยู่
ใช่ ครับ อ่า
ครับผม
สอบถามได้นะสำหรับสายยุค
ใช่ครับ
เก้าสิบ นะฮะ
ใช่ครับ
มิตซูบิชิไซโคลน
ไซโคลนนะฮะ
พวกนี้รุ่นนั้นยุคเก้าสิบ
ใช่
เนี่ยนิยมมากนะฮะ
ครับ
ก็เฮียโอยังมีอยู่นะที่เอส
ใช่
เอส ที นะครับใครนี่
พวกมือเปิดประตูอะไรแตกหักเนี่ยมาเปลี่ยนได้เลยนี่ยังมีของอยู่ครับ
หายากแล้วอย่าไปหามือสองครับมาหาเฮียโอเลยได้ของใหม่กลับไปนะ
นะฮะ ใช่ครับ ครับผมราคาไม่แพงด้วยสุดยอด่
<laughs> ใช นะครับนี่แหละครับคือ
ครับ
number one pick up จริงๆนะที่เอส
ครับ
เอส ที Auto Parts นะแล้วก็มีสินค้าตัวไหนอีกครับเฮียโอครับ
ครับผม ก็มีพวกกลุ่มลูกลอยนะครับลูกลอยถ้าสมมติว่ามีปัญหาเรื่องเกจน้ำมันมีปัญหานะครับก็สามารถจะเปลี่ยนได้เลยทั้งชุดไม่ต้องมานั่งซ่อมเลยนะครับผม
ครับ ครับ อืมเป็นรถประเภทไหนบ้างครับเฮียโอ
ก็ส่วนมากจะเป็นกระบะซะส่วนใหญ่ครับ
กระบะหมดเลยนะฮะเครื่องดีเซลทั้งหมดเลย
กระบะหมดเลยครับ มีทั้งทั้งหมดเลยครับผม Revo Vigo D-Max นะครับ
ครับ อืม
Titan Navara
ครับ
นะครับหรือว่าจะเป็นกระบะรุ่นยุค เก้าสิบ ก็ยังมีสินค้าอยู่ครับผม
แน่นอนละ Pick up number one ละที่เนี่ยนะฮะเดี๋ยวเบรกหน้านะครับเราจะไปคุยกับเฮียโอต่อว่านอกเหนือจากบนโต๊ะนี้เฮียโอมีสินค้าอะไรบ้างนะครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
ครับ ใช่ครับผม
สนับสนุนโดย SST Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูง ยุโรปแก๊ส เอฟ บี แบตเตอรี่ ไฟดีไม่มีทรยศ
กลับมาช่วงนี้นะครับนอกเหนือจากอะไหล่ที่วางอยู่เต็มโต๊ะนี่นะจริงๆอะไหล่เฮียโอเนี่ยมีเป็นหมื่นๆชิ้นนะครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันครับว่ามีอะไรบ้างครับเฮียโอครับ
ได้ครับผมอันนี้อาจจะ เริ่มเรียกน้ำย่อยก่อนนะครับเอาของเล็กๆก่อนนะครับก็จะเป็นพวกกลุ่มบานพับประตูนะครับบานพับประตูก็มีทั้งบนทั้งล่างทั้งซ้ายทั้งขวา
ครับครับ ครับ ครับเฮียโอ
แล้วก็มีรถกระบะแทบจะทุกรุ่นเลยอันนี้เราก็ผลิตเองในไทยนะครับเพราะว่าเราสะสมโมมานานหลายสิบปีแล้ว
อืม ครับ ห้า
นะพวกรุ่นเก่าๆก็ยังมีอยู่พวก อาร์ เอ็น อะไรก็ยังมีนะครับโตโยต้า
อืมครับ เนี่ย
นะครับในกลุ่มรถวินเทจนะครับถ้าสนใจตัวไหนก็หาได้เลยอันนี้ก็มากลุ่มพวกปลอกอัดลูกปืนล้อหลังนะครับพวกกลุ่มปลอกอัดลูกปืนล้อหลังก็มี
อ่า อืม
เนี่ยอย่างนี้อันนี้ครับกลุ่มวินเทจนะพวกไมตี้ อาร์ เอ็น ยี่สิบ เนี่ยก็อันนี้ก็ยังมีอยู่
อ่า
อันนี้ก็พวก Mazda พันสาม พวก
ใช่เริ่มหายากแล้วนะครับ
Mazda Family นี่ก็ยังมีอยู่นะครับอันนี้ก็
ใช่ใช่เฮโอมีครบเลยนะมาได้เลย
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นพวกอ่าพวกไซโคลนนะก็มีนะครับ
ห้า
หรือว่าเป็นพวก ไททันนะฮะไททันก็จะตัวใหญ่หน่อย
อื มครับ
อันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ เพราะถ้ามีเสียงหรือมีอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนได้เลย
อ่า
ถ้าช่างบอกว่าปลอกอัดลูกปืนล้อหลังเสียนะครับ
ใช่
ก็มาหาที่นี่ได้เลยนะครับครบทุกรุ่นเลย
มีครบเลยนะครับ
ครับ
ด้านล่างนะครับ
ครับด้านล่างก็จะเป็นพวกกลุ่มสลักดิสเบรกนะครับ สลักดิสเบรกหน้า
อืม ครับ
นะก็จะมีติดลูกยางด้วยนะครับ
อ่า
มีติดลูกยางอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ อ่า
ก็มีครบทุกทั้งชุดเลย
ครับที่ช่างดลเห็นก็จะเป็นพวกตัวเสื้อกรองโซล่า
ใช่ครับผม อันนี้ก็ปั๊มเขาเรียกปั๊มแยกนะครับ
อ่าปั๊มแยกครับใช่
ปั๊มแยก แล้วก็
ปั๊มแยกกรองโซล่าไล่อากาศนะครับ
ครับ อันนี้ก็เป็น มิตซูบิชิสตาร์ด้า
โอ้ใครหาอยู่นะสตาร์ด้านะ
นะครับ นะ ไททันนะฮะนี่ไททันก็มี
อื มครับ
นะฮะครับ อันนี้ก็เป็นลูกลูกสูบดิสเบรกนะครับแล้วบางตัวที่มันแปลกๆหน่อยก็อาจจะมีของ D-Max นะครับที่มันเป็นไฟเบอร์
อืม ครับ
อันนี้เราก็มีเหมือนกันนะที่เป็นไฟเบอร์
มีครบเลยนะครับ
นะครับ
แล้วโอ้โหนี่ตรงนี้เต็มเลยเฮียโอ
ครับ ครับ
มีอะไรบ้างครับเนี่ย
ก็มีกลุ่มพวกกลุ่มมาเปิด
อันดับแรกเลยเห็นก่อนเลยนี่
ไฟท้ายครับเทียบเทียบ
Isuzu ทีเอฟอาร์
อาร์ ครับ
นี่
ก็ยังมีเก็บไว้อยู่
ใช่ยุคเก้าสิบ
ครับ
นะครับเฮียโอมีนะใครหาไม่ได้มา
อ่าฮะ ครับ
ที่ เอส เอส ที ได้เลย
พวกกลุ่มไฟเราก็จะมีบ้างนะครับเพราะว่าเราไป
ครับ
โอ อี เอ็ม ให้กับโรงอื่นทำนะก็ก็มีลูกค้าสั่งมาเราก็จะทำ
อืมครับ มือเปิดท้ายโอ้มีครบหมดเลยเฮียโอ
ครับ ครับมือเปิดท้ายก็มีแบบมีกล้องด้วยนะฮะบางคนมีรุ่นกล้องและไม่กล้อง
อืม ครับ ครับ
บางคนมีรุ่นมีกุญแจไม่มีกุญแจเนี่ยก็เช็คดูได้ มีรวมไปถึงประตูหน้าด้วยนะครับ ประตูหน้า
อ่า
คนด้านคนขับหรือด้านคนนั่งนะก็มีเหมือนกัน
นี่ทั้งหมดเลย นะ
หรือรวมไปถึงประตูในก็มีนะครับ มือเปิดประตูอันในก็มีเหมือนกัน
อืมครับ มีหมดเลยนะครับ
นะครับ ครับอันนั้นก็เป็น part เล็กๆนะครับ
ครับ
หรือว่าจะเป็นกลุ่มพวกรถใหญ่ก็มีนะพวก
อืม
ฮีโน่เมกาอย่างเงี้ยก็เป็นมือเปิดประตูรถใหญ่
เนี่ย มีครบแล้วด้านนู้นครับเฮียโออยากให้เฮียโอแนะนำหน่อย
ครับ ได้เลยครับยินดีเลยครับผมก็มีกลุ่มพวกสกรูล้อนะครับสกรูล้อหน้าสกรูล้อหลัง
มีอะไรบ้างเอ่ย ครับ
มีทั้งตัวสั้นตัวยาว
ครับ
นะครับ แล้วก็มีแบบชุบ
มีทั้งนอกทั้งในว่าง่าย
มีมีทั้งข้างในมีชุบแข็งมีอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีเป็นหัว
ครับ อ่า
หัว หัวโครเมียมหัวชุบ
ครับ
หรือว่าเป็นหัวตัวธรรมดานะหัวทะลุนะครับเขาเรียกตัวธรรมดาก็คือราคาก็ไม่แพงนะแต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
หัวชุบเนี่ยก็อาจจะทนทานหน่อย แล้วก็เพิ่มความสวยงามมากขึ้นนะครับ
ครับ โอ้นี่กันเลยก็มี
ส่วนของก็มี แล้วก็เลยประตูนะครับถ้า
นี่กันเลยประตู
ใครเปิดแล้วมัน
ใช่
วืบออกไปเนี่ยก็มาเปลี่ยนตัวนี้ได้เลยนะ
ใช่ ถ้าเปิดแล้วไปโดนรถข้างๆนะครับแสดงว่ากันเลยคุณเสียแล้ว
ใช่เนี่ย ใช่ครับผม
นะ
อันนี้ก็จะเป็นสลิงฝาท้ายนะครับ เอาไว้สมมติว่าเป็นอ่าเป็นเกจของของด้านหลังนะก็เป็นสลิงไว้ยึดนะอันนี้เราก็จะทำทำหนากว่าปกตินิดหน่อย
ฮะ ครับ ไว้ยึดไว้ดึง
center เท่าเดิมเลยครับ ก็สามารถขันน็อตแล้วก็จับใส่เข้าไปได้เลย
ครับ อืม
นะครับอันนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับ
ครับ
อันนี้เราก็ผลิตเองด้วยครับผม
ใช่ ครับ
แล้วก็มาถึงพวกกลุ่มก้ามปูนะฮะกลุ่มก้ามปูก็
อ่ะ ก้ามปู ครับ
ใครที่ขับรถเกียร์ manual นะครับแล้วก็ใช้พวกอยากจะเปลี่ยนชุดเกียร์หรือว่าชุดชุดคลัตช์เนี่ยก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้
ใช่ บางทีไปเจอครับสึกหมดแล้ว
ครับ
บางทีก้ามปูสึกล็อกไม่อยู่แล้ว
ใช่ <laughs> ครับ
นะฮะเปลี่ยนได้เลยไม่แพงพี่โอมีทุกรุ่นเลย
อันนี้ก็นี่ก็เหล็กหนานะครับก็ค่อนข้างจะเหล็กหนาเลย
ใช่ แล้วก็ช่างดนจับแล้วโอ้โหแข็งแรงมาก
ครับ
นะส่วนนี้นะครับจะเป็นปั๊มคลัชกับแม่ปั๊มเบรกมีของรุ่นไหนบ้างครับเฮีย
ครับ แม่ปั๊มเบรก ครับโอก็มีกระบะแทบทุกรุ่นเลยนะครับแล้วก็มีรถเล็กด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกยาริสโคโรล่าหรืออะไรเงี้ยเราก็จะมีด้วยนะครับเพราะว่า
ครับ อืมมีครบเลย
สินค้าตัวนี้เป็นสินค้าที่ต่างประเทศเข้ามาให้เราผลิตให้เป็น
ครับ
โอ อี เอ็ม ให้กับเขานะครับผมเราก็
อ๋อครับ
ผลิตได้แล้วก็สามารถส่งออกได้ด้วยครับผม
เฮียสามารถผลิตอะไหล่ตามออเดอร์
ครับ ใช่ครับ
ต่างๆประเทศได้
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นอะไหล่ชิ้นไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เอาเป็นว่าที่เรามีความถนัดแล้วกันนะครับลูกค้ามีแบบมาให้มี drawing มาให้นะเราก็จะทำ
ครับ ใช่ ช่างดนเห็นมีแม่ปั๊มคลัชแม่ปั๊มเบรก
ใช่ครับแม่ปั๊มเบรกนะครับแม่
แล้วก็มี
มีก้ามเบรกนะครับผมก้ามเบรกนะครับผม
ก้ามเบรก ดัมเบรกนะฮะ
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นแบรนด์ของเรานะครับ
ก็แสดงว่าโรงงานเนี่ยต้องมีมาตรฐานแน่นอน
ครับผม
นะครับมาตรฐานที่ได้รับเนี่ยเป็นมาตรฐานแบบไหนครับ
ก็เป็น ไอ เอส โอ นะครับผมก็เป็น ไอ เอส โอ ของ Moody นะครับอันนี้ก็ได้รับมาตรฐานเลย
ครับ แล้วก็โอ้โห certify มากมายเลย
นะครับ ใช่ครับผม
นะครับ นี่แหละครับคือ เอส เอส ที Auto Parts นะครับที่ได้รับการตอบรับนะครับจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางเอเชียนะครับหรืออเมริกาใต้ที่สั่งอะไหล่นะครับจาก
ครับ
เอส เอส ที Auto Parts นะครับผลิตโดยคนไทยนะครับนี่คือบางส่วนนะครับที่ช่างดลพามาดูนะครับจริงๆเฮียโอมีอะไรอีกมากมายเลยนะครับเฮียโอฝากช่องทางการติดต่อ
ใช่ครับ
เอส เอส ที Auto Parts หน่อยครับ
ครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะเป็นตัวแทนหรือว่าสนใจในสินค้าของเรานะสามารถติดต่อมาได้นะครับที่ ไลน์ นะครับ S-Man ได้นะครับตรงนี้เลยนะครับสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับหรือว่าจะเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้นะครับสหสินไทยยนต์หรือว่าจะโทรมาที่ ออฟฟิศก็ได้นะครับ ศูนย์ สอง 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 หนึ่ง สาม เก้า ห้า เก้า ครับผม
นอกจากส่งออกแล้วเฮียรับประกันชิ้นส่วนอะไหล่อย่างไรบ้างครับ
ครับสินค้าของเรานะครับก็จะรับประกันทุกตัวเลยนะครับหกเดือนจนถึงหนึ่งปีนะครับแล้วแต่ category สินค้านะครับถ้ามีสินค้าตัวไหนที่มีปัญหานะเราสามารถจะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ท่านทันทีเลยครับผมไม่ต้องรอเคลมครับ
ครับนี่แหละครับ เอส เอส ที Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์นะครับ Thailand Number One Pick Up Spare Part นะครับเฮียโอครับขอบคุณมากครับวันนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่เดชครับ
และนี่คือทั้งหมดของรายการคุยกับช่างในวันนี้นะครับติดตามรายการคุยกับช่างได้ทุกวันจันทร์นะครับทางททบห้าเวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีคุยเรื่องรถกับช่างดลมาสเตอร์คาร์นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เอส เอส ที Auto Parts โดยสหสินไทยยนต์ชุดแก๊สรถยนต์คุณภาพสูงยุโรปแก๊สไทยพัฒนาประกันภัยเครือข่ายทั่วไทยมั่นใจในประสบการณ์ซุปเปอร์วันพลาซ่าศูนย์การค้าเพื่อชุมชน เอฟ บี แบตเตอรี่ไฟดีไม่มีทรยศดักแฮม Keep you moving พบกันใหม่วันจันทร์หน้าวันนี้ช่างดลลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ